สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องเขยสุโขทัยสะใภ้กาฬสินธุ์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำแกงหอยขมใส่ใบแกงแก้นะคะ หรือใบชะพูค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราจะใส่น้ำมันพืชนะคะ พริกแกงส้มหรือพริกแกงเลียงค่ะ ที่บ้านจะตำเองนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะ พอผัดหอมดีแล้วสุกดีแล้วเราก็จะเติมน้ำล้างโคกลงไปค่ะ นี่ค่ะ เติมไม่ต้องเยอะมากนะคะ นี่ค่ะ พอทิ้งไว้ให้เดือดนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่หอยขมที่เราเตรียมไว้ค่ะ เราก็จะล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็เตาะตูดหอยออกนะคะ ก็คืออ่าจะฟันตรงตูดหอยออกเพื่อให้ตอนที่เรากินเนี่ยจะได้กินง่ายๆค่ะ ใส่กะทิลงไปนะคะ สักหนึ่งถ้วยตวงค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันทิ้งไว้ให้เดือดนะคะ ให้หอยสุกค่ะ พอหอยสุกเดือดแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสค่ะด้วยเกลือนะคะ ตามด้วยผงนัวค่ะนิดหน่อย นี่ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ให้ละลาย หลังจากนั้นเราก็จะใส่ข้าวคั่วค่ะ เตรียมข้าวคั่วไว้นะคะ ตำให้ละเอียด นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่ให้หอมนะคะ ตรงนี้จะขาดไม่ได้เลยค่ะ ข้าวคั่ว แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ ทิ้งไว้ให้เดือดนะคะ พอเดือดดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบแกงแก้หรือใบชะพูค่ะที่หั่นไว้นะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ชอบใส่เยอะก็สามารถใส่เยอะๆได้เลยนะคะ เพื่อความหอม ใส่แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะ เคี่ยวให้น้ำงวดสักหน่อยนึงนะคะ เพื่อให้น้ำข้นสักหน่อยค่ะ นี่ค่ะ น้ำเขาก็จะมีความเข้มข้นของข้าวคั่วนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาของแกงหอยขมใส่ใบแกงแก่หรือใบชะพูนะคะ น้ำข้นๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แกงหอยขมของเรา นี่ พร้อมตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจเขยสุโขทัยสะใภ้กาฬสินธุ์กันไว้ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรรอติดตามรับชมได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ